ล่าสุดตำรวจออกมาเตือนแล้วนะคะ ว่าในกรณีที่ให้ผู้อื่นยืมรถไปใช้อะค่ะ เจ้าของรถอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายจราจรด้วยนะคะ การให้ผู้อื่นยืมรถไปใช้ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ทุกประเภท ผู้ขับขี่ที่ยืมรถไปใช้ ต้องมีใบอนุญาตขับขี่ประเภทนั้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจหากตรวจพบขึ้นมาเจ้าของรถมีความผิดด้วย ซึ่งตามพรบรถยนต์พศ 2522 มาตรา 56 ภายใต้บังคับมาตรา 43 และมาตรา 57 ห้ามไม่ให้เจ้าของรถหรือคนขับรถยินยอมให้ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตขับรถ หรือมีใบอนุญาตขับรถประเภทอื่นที่ใช้แทนกันไม่ได้ ขับรถของตนหรือรถที่ตนเป็นคนขับ ผู้ใดฝ่าฝืนปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะคะ ในส่วนของผู้ที่ยืมรถไปใช้ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา และตนเป็นฝ่ายผิด รถคันที่ยืมไปก็ไม่มีพรบและไม่มีประกันด้วย ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดเองนะคะ ด้วยความห่วงใยจากประกันภัยใบบุญที่ปรึกษาด้านประกันภัยเรือจ้างทีมศรีกรุงโบรกเกอร์ค่ะ